มีอะไรหายไปไหม เอออ่ะเขียนไม่ได้เขียนไม่ได้ 공, 팔, 공, 팔, 팔. 라면 있어요? 라면 คือมาม่า มีมาม่าไหม
네, 있어요.
있어요. 커피 있어요? 커피 คือกาแฟ ถ้ามันไม่ตรงกับรูปนักเรียนก็ต้องตอบว่า ไม่มี เออ เก่งมากคุณมิงกี้คุณเก่งมาก 그릇 แปลว่าถ้วย 그릇 있어요
네, 있어요.
เก่งมาก 딸기 딸기 แปลว่าสตรอเบอรี่ 딸기 있어요
없어요.
วีเลิศนะเลิศเลยล่ะนะอันนี้คือ숟가락 คือช้อน 숟가락 있어요
네, 있어요.
เลิศโอเคอ่ะ7โมง10นาทีอ่านว่า 2025년 4월 29일 คือวันที่อะไรเดือนอะไร ปีอะไร
วันที่ 29 เดือน 4 ปี 2025
โอ้เก่งมาก